คำว่านางเอกในดวงใจมันแปลว่าเหมือนเราเข้าไปอยู่ในใจคนอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าอันนั้นนะมันมี meaning กับเรามากๆคงไม่คือถึงขนาดว่าไม่อยากให้ใครผิดหวังคือเราคิดว่ามันต้องมีคนที่ผิดหวังอยู่แล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าจากกระแสที่เราเห็นนะเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายเราก็เป็นเราแบบนี้แหละใครจะผิดหวังเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นเพราะว่านี่คือตัวเรา
อย่างที่ผ่านมาในช่วงแรกๆหนูจะเป็นแบบสวยหวานเรียบร้อยคนก็ติดภาพแบบอัญเชิญพระเกี้ยวแต่ภาพหลังๆมาเริ่มแบบมาสายแซ่บอะไรเงี้ยแล้วถ้าถามแต้ว จริงๆแต้วเป็นคนแบบไหน
สวัสดีค่ะณฐพร เตมีรักษ์ค่ะ สรุปแล้วใครบ้า แต้วคิดว่าทุกคนมีความบ้า <laughs> ก็เพราะว่าคือในเรื่องอะแต่ว่าแต่ละคนก็มาด้วยความเชื่อของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมัน ในเรื่องเนี่ยมันเป็นการมาเจอกันของแบบ คนสองคน กลุ่มคนสองคนที่มาจากคนละขั้วเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มากับความเชื่อของตัวเองซึ่ง พอมันมาเกิดเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นอะซึ่งมันทำให้เราตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วแบบสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดอะมันใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้แต่ละตัวละครมีการตีกันในหัว แล้วอันนั้นแหละใครรอดก็คือคนที่ไม่บ้าค่ะแต่เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะมีความบ้ากันมาอยู่แล้วค่ะเริ่มต้นจากแต้วเป็น ศิษย์ของหม่อมอยู่แล้วในการที่แบบหม่อมก็จะคอยสอนให้เราได้ไปเล่นละครต่างๆอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งหม่อมก็แบบ ชักชวนว่าเนี่ยมีเรื่องจะคุยแต่ก็แบบอุ๊ยเรื่องอะไรอะไรเงี้ยจนหม่อมก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็แบบ เป็นเชิงทาบทามว่ามาเล่นไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าการที่ นักเรียนอะแล้วมีคุณครูที่เห็นพัฒนาการของเรามาตลอดในคลาสอะไรเงี้ย เลือกตัวเราเข้าไปอยู่ในผลงานของอาจารย์ก็เป็นสิ่งที่เรา ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะสำหรับทุกผลงานของแต้วแต้วรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรหมูอยู่แล้วยิ่งงานเนี้ยเป็นงานที่ ทำโดยอาจารย์ของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรายิ่งต้องพุชขึ้นไปให้มากกว่าสิ่งที่เราแบบคือเหมือนเราต้องเซอร์ไพรส์ตัวเราเองในงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งกว่าจะได้มาเราก็ทำงานเบื้องหลังหมายถึงว่าในการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยต่างๆเพื่อให้เราเข้าใจความคิดของตัวละครเยอะมากอะไรเงี้ย ก็เป็นการทำงานที่ทำให้เรารู้ว่ามันแบบ หูกว่าที่จะมาเป็น character หนึ่งจริงๆในงานที่เป็น standard ของอาจารย์เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Six Character นะคะมายาพิศวงก็เป็นอีก หนึ่งผลงานทางด้านการแสดงของแต้วนะคะ จริงๆแต้วก็เคยอยู่ในหนังมาแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งที่เราทุ่มเทให้กับหนัง แล้วก็อยู่กับการสร้างมันขึ้นมาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยเราก็เห็นถึงความตั้งใจของทุกๆฝ่ายรวมถึง แก่นสำคัญของเรื่องนี้ ซึ่งแต้วเชื่อว่าคนเข้าไปดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแฟนหนังหม่อมหรือว่าคนอื่นๆที่อยากจะ support หนังไทยอ่ะแต่ว่าจะได้เห็นแบบอีกเลเวลหนึ่งของภาพยนตร์ไทยในการแบบตั้งแต่หยิบเรื่องที่มีความคลาสสิกมากๆมาทำวิธีการทำมาปรับให้เข้ากับ การรับรู้ที่คนไทยจะแบบเปิดรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแน่นอนคือนอกจากความลุ้นความสนุกหลายๆอย่างได้อะไรกลับไปแน่นอน แล้วก็เป็นแบบ งานที่แต้วเชื่อว่าเป็นงานภาพยนตร์ที่คนไทยจะภูมิใจมากๆค่ะ ก็ ตื่นเต้นที่ทุกคนจะได้ดู แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะยังไงก็ฝาก support แล้วก็ไปดูกันนะคะสำหรับมายาพิศวง Six Character ค่ะ ถ้านับเป็นวงการบันเทิงรวมโฆษณาเลยก็คือเริ่มจากโฆษณาก่อนค่ะภาพนิ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตั้งแต่ยังไม่ได้เป็น main จนเป็นแบบ ค่อยๆขยับมาเป็น main แล้วก็ถ้าละครเรื่องแรก ที่ได้เล่นก็คือกับช่อง3เรื่องน่ารักค่ะ แล้วก็ที่คนน่าจะจำได้ก็น่าจะเป็น ดงผู้ดีที่แบบได้แบบทำให้ไปไหนมาไหนคนเริ่มจำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าก่อนหน้าเนี้ยที่เรายังไม่รู้จักโควิดยังไม่มีโควิดในโลกเนี้ยเราก็เต็มที่กับงานมากมีอะไรก็ใส่เต็มแบบบางทีถ่ายละครในประสบการณ์การทำงานที่แบบมากสุดๆก็คือแบบ เป็นคิวปิดกล้องแบบตีห้า ทั้งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มเช้าตีห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบไม่ได้นอนก็มาถ่ายต่ออะไรขนาดนั้นนะคะแต่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มกันเลยเพราะว่าเราทำงานเหมือนกับว่าเราจะไม่มีวันเป็นอะไรอะแต่ว่าใครจะไปรู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพร่างกายเราเพราะว่าทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยได้ยินผ่านๆแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่า รับตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะแต้วคิดว่ามันไม่ได้มีสถาบันอะไรจัดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นเหมือนกับแค่ มุมมองของคนอื่นที่มองเห็นเราในตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับแบบนางเอกในดวงใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันก็กลับมาเรื่องนี้แหละ Six Character คือวงการหรืออะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาหมดแต่ว่าคำว่านางเอกในดวงใจมันแปลว่าเหมือนเราเข้าไปอยู่ในใจคนอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าอันนั้นนะมันมี meaning กับเรามากๆมากกว่า ไม่ได้คาดหวังว่าจะมี feedback นี้กลับมา เพราะว่าเราก็คิดว่าเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เป็นเราแบบที่เราควรจะเป็นในแต่ละช่วงอายุอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับฉายานี้ก็ตลกดี เพราะว่าก็มันทำให้เราเห็นว่าเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดจากนาคีได้ แต่ว่าคนก็ยังจำสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็ยังดีที่มันเป็นฉายาที่แบบไม่ได้ ไปในเชิงลบหรือบวกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นกระแสที่มันก็มีแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาในช่วงแรกๆหนูจะเป็นแบบสวยหวานเรียบร้อยคนก็ติดภาพแบบอัญเชิญพระเกี้ยวแต่ภาพหลังๆมาเริ่มแบบมาสายแซ่บอะไรเงี้ยแล้วถ้าถามแต้ว จริงๆแต้วเป็นคนแบบ
แต้วเป็นทั้งหมดแต้วเป็นทุกอย่างเพราะว่าแต้วเป็นนักแสดงเนาะแต้วก็ต้องแบบ พยายามเข้าใจคนในหลายๆแบบแต่ถ้าถามว่าตัวแต้วเองอะแต้วก็อยากที่จะเป็นได้หลายๆอย่างคือเพราะว่าแต้วเองก็มี feeling มีหัวใจมีอารมณ์ที่วันนึงเราอยากจะหวานเราอยากจะเป็นสาวเปรี้ยวขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นผู้หญิงคนนึงแหละที่เราอยากจะ explore ตัวเราเองว่าเราเหมาะกับอะไรเราตัวเรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับอะไรเราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกับทุกๆคนนะคะ
แล้วอย่างช่วงแรกอะอย่างแฟนๆเขาติดภาพแบบสวยหวานนางเอกใดๆมาดีงามแล้วพอเราแซ่บมันดันมีแบบแฟนคลับบางคนแบบเฮ้ยชอบแต้วในลุคนั้นมันเคยมีแบบเฮ้ยเราจะแซ่บน้อยลงเพื่อที่จะแบบไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมีเคย
คงไม่คือถึงขนาดว่าไม่อยากให้ใครผิดหวังคือเราคิดว่ามันต้องมีคนที่ผิดหวังอยู่แล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าจากกระแสที่เราเห็นนะเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายเราก็เป็นเราแบบนี้แหละใครจะผิดหวังเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นเพราะว่านี่คือตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเรื่องที่เสียใจที่สุดก็คงเป็นเรื่องแบบที่คุณพ่อไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ถามว่านานขนาดไหนมันก็คงไปอีกตลอดชีวิตอะค่ะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ ค่อยๆเรียนรู้ที่จะเข้าใจแล้วก็อยู่กับมันให้ได้แล้วก็ balance ให้เรายังมีความสุขเราไม่ได้พูดว่าเราต้องไม่ทุกข์เลยแต่เราก็ทุกข์ได้แต่เราก็มีสติมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ relax ค่ะ คือเหมือนกับอยู่ในโหมดที่แบบผ่อนคลาย แล้วก็อ่านหนังสือ เรียนรู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนอะ ถ้าถามอะก็จะบอกว่าออกไปเที่ยวไปแบบ ไปหาอะไรใหม่ๆพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเต้าคิดว่าแบบเวลาที่มัน healing ได้มากที่สุดคือการที่แบบเราได้ดูแลตัวเองอะไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพ การกิน การนอน แล้วก็ เข้ามาศึกษาตัวเองข้างในไม่ต้องออกไปแบบขวนขวายหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าก็มีเวลาว่างก็คือพักผ่อนให้เวลาตัวเองในการพักผ่อน
ใช่ใช่เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สึก relax ที่สุดแล้วเราก็จะได้แบบทำตัวเองให้พร้อมที่จะไปทำงานเคลียร์หลายๆอย่างเหมือนดีท็อกซ์ค่ะ มีความสุขกับการที่เรา ยังมีคนเห็นคุณค่าและให้เราได้แบบทำอะไรที่เรา enjoy อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แน่นอนคือความสุขก็คงเป็นเรื่องของการที่มีคนแบบที่รักเราและเราก็รักเขาอยากเห็นเขามีความสุขรอบๆข้างเรา support กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคงไม่ใช่เป็นแบบ อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือการที่แบบแค่รายล้อมไปด้วยคนที่เรารักกันและกันหวังดีกันเท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ